สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแบบกกอกนะคะสวัสดีเอ
เจ้าบินมาเหรอ
สวัสดีพ่อสวัสดีพ่อสวัสดีครับ
สชัย คือไวแท้ล่ะ
มาบ่เจ้าบินมาบ่
ฮะ
คือไวแท้
ปาดไม่ทีนี่
อืม
เออ
ผมเสียเวลาหมองหนึ่งเป็นจุดหนึ่งเลย
เหรอ
ตรงไหนเสียเวลา
คิดเป้าเป็นเวลา
ถ้าเราไม่ต่ำกว่า4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
เสียเวลาทางนู้นหน่อยหนึ่ง
เหรอ
ครับ
ยูทูบเบอร์เวลาเจอกันก็เอากล้องส่องหน้ากันนะ
ใช่ สวัสดีค่ะพี่รอม
เอากล้องส่องแทนการสวัสดี
นี่นะวันนี้สวัสดีสาวป้าสวัสดีแม่ออฟ
ใช่ คนสวยล่ะ
นะครับ
ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ FC
ก็ไปหาค้นหาอะไรนะ
เห็นอย่างนั้น
ไปเล่นเชือกแล้ว
หาเคาะแห้ว
นี่
เคาะฟัน
นี่ครับ
นี่
โชว์ฟัน
เมื่อกี้เห็นตัวนี้ผีเสื้อนี่
อ่ะ นะครับมาถึงเอ้า นี่เมื่อพอจับกบเลย
เชื่อสวัสดีค่ะดีค่ะ
พ่อ
ดีค่ะ
มีรถเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างทาง
แล้วก็ไอ้
เรื่องเอา ATV มา
พอดี
เครื่องตัดหญ้ากับ
ฝาก
โอ
ตู้เย็น
อะไรคือ
้
บริใส่งานกับตู้เซฟเอาขึ้นรถเลยครับใส่
OTP
ATV เอามาไม่ได้แล้ว
หลังคาเลย
มาฝากเนี่ย
เต็ม
นี่บอก
นี่ละบดหันละพ่ออยู่บนละหยา
ปาด
เกี่ยวอีก
กินได้
โย
ไม่พอก็เกี่ยวอีก
เกี่ยวอีก
กินได้ 3 มื้อวะลูก็
พอเร ว
กินได้3 มื้อวะ
บ่หน่อยเด้อขนาด
น่าอย่าหวานอยู่ในเปีย
เนี่ยเปียกับหญ้าหวานก็มี
นี่ครับ
ให้
หญ้านะครับนี่พ่อนิ่มจัดให้แล้ว
เอาไปปลูกอีก
FC โอ้โห
หนักกึกกึกเลยนะ
ได้หญ้าหวานสดนี่ ปาด
ให้แอดชัยยกบังดูมันจะแพ้อยู่บ่
อันนั้นเนเปีย อ๋อ
กินได้3 มื้อเนาะ
อันนี้เนเปียเหรอ
ต้องสับก่อนใช่ไหม
ผมว่ามันบ่ได้
ซับโลด
ว่าสิบ่ได้ไล่ไป
สับก่อนมันถึงจะนี่
บ่สับเลย
บอก
เอาให้โลดเพิ่นจะให้เคี้ยวกินเอง
มันกินจังซี่เลย มันสิกัดกินของมันเอง
อุ้ยแต่ว่าหนูสิเอา
ใส่น้ำตองเหรอโอ้
ตัดเอาขอแก่ๆมันไปซับ
อืม
สับปลูก
ไว้
หญ้านี่มันจะโตเร็วกว่าหญ้าหวานอีก
นัก
โอ้โห
ตีซะวันละสอบ
บอลแล้วก็สอบ
วันละกระสอบ โอ้ยสบาย
เอาอีกไหม
สบายใจแล้วค่อยบัดนี้
พอแล้ว ผมระนึกว่ามันไม่ได้ไล่ปะนี่ไม่ได้อัดปะนี่
ว่าค่ะเอาเป็นซิปมันก็ได้โลดแล้วเพราะนี่เพิ่นอัดแบบนี้แล้วเพิ่นเคยอัดแน่น
อัด จนแน่น นี่ครับฟางครับ
โอ้ยพ่ออัดยังแน่นเลย
ผมมาเสียเอากระสอบไปอีเมลผมลืมปับเปล่าซับ
บ่เป็นหยังกระสอบบ่แพ้
เยอะแยะ
สอบเก็บไปแต่ไม่รู้แต่แม่เอาไปให้ไหม
นี่ อันนี้คือหญ้าหวาน
เออ
โอ้แกขยันเพราะ
เออ
ก็อยู่ว่างๆเห็น
ชี้กัน
แม่
แกเพาะอยู่ในคลิป
ไปชี้กันมาอยู่
เอาเม็ดจากพวกเราไปเพาะเราเอาต้นจากแม่มาปลูก โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาแล้วน้องพลอยน้องตอง
ต้องเพาะสถานที่หนึ่งที่มันเกิดไวๆที่มันโตไวๆ
เอาอะไรมาฝาก
หึ
โอ้โห
เอาอะไรมาฝาก
อ้าวโอ้
สามสาวสี่สาว
ใครมา โอ้
มีอะไรมาจ๊ะ
มานี่นาย
โอ้โห
เอ้ ย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เอาอะไรมา มาต้องนะ
มา
รู้ รู้
จันพร
พ่อให้เอามาให้นะโอ้
คุณอ่ะ
จำได้ไหมใครน่ะ
ฮะ
ใครจำได้ไหมคนน่ะ
คนไหน
นางรำ
อันเนี้ยจำได้
คนเนี้ยเหรอ
ไม่คนอ่ะ
นางรำ
คน
มาลูกมา
คนผมน่ะ
โอ้ยเอาให้ป้ามน
ก็เนี่ย
จำได้ไหม
คนเดียวเลยทีเนี้ยเอาให้ป้ามนคนเดียว
จำได้อยู่
ไหนให้ชายทายมาใคร
ลูก โอ้ย
จำได้ไหมใคร
แต่ชื่อ เอาไปใส่
เออ
หาถุงมาใส่หน่อย
มคนเดียวเลยทีเนี้ย
ไอ้มด
เดี๋ยวหาถุงให้ก่อนเด้อ
มนจำได้ไหมนางรำสมัยนั้นน่ะ รุ่นบุกเบิกน่ะ
เออรุ่นบุกเบิก
เดี๋ยว
แต่ก่อนจะเล็
เอาไว้ก่อน
เออ
กๆน้องปาล์ม
เดี๋ยวป้ามา
เอาใส่ท้ายไปเลย
คนนี้ยังคงสภาพเดิมเนาะ
ก็จะหาถุงให้
แต่ผมแดงนะผมสั้นนะ
นี่ก็ยังตัวใหญ่นะเนี่ย
เขาผมสั้น
โอ้แต่ผมสั้น โอ
เขาเป็นเด็กนักเรียนแล้วเขาเลยผมสั้น
้ เอาไหนเขาว่าประกาศแล้วให้แต่งตัวนะไอ้แบบนั้นได้แล้วไง
โอ้ยเรียงแถวกันตัวไล่เรื่องกันเลยลูก
เหรอ
เออ
อยู่นี่ยังไม่ประกาศเนาะ
เหรอ
จ้ะยังสั้นอยู่เลยให้
อ๋อ
สาวจำปา
เลยติ่งหู
โอ้สั้นหมดเลยนะฮะ
ใช่ไหมลูก ที่แรก
ใช่
นะ
แรกเป็นเด็กจำปาตอนนี้เป็นสาวจำปาแล้วใช่ไหม
ใช่
อือหือ
ลูก
เออ
ต้องให้รายงานตัวซะหน่อยไหมนี่
อันนี้หนูชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพลอยค่ะ
น้องพลอย
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้อง
น้องน้ำ
ค่ะ
สวัสดีค่ะหนู
เพชร
เดี๋ยวหวัดดียังไงหวัดดียังไงหวัดดีใหม่ดิ
ชื่อน้องตอง สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องตอง
นี่ เอาไว้ตรงนี้
น้องตอง
เออหวัดดีค่ะอย่างนี้
สวัสดีค่ะ
เอ
ขนมหวานๆหน่อยนะ
อ
อืม
หนูชื่อน้องปาม
น้องปาล์ม
โอ้น้องป
ป
น้องตอ
าล์ม
าม
งน้องน้ำเพชรน้องพลอย
นี่ โอ้โห
กี่ปีแล้ว
หนูอยู่ชั้นเดียวกันหมด
รุ่นไล่ๆกันเลย
เดียวกันหมดเลยไหมลูกระดับชั้น
ทางนั้นเราจะไปพัง
คนนี้น่าจะอยู่อนุบาล
กำลังขึ้นป .6
เพราะคนอื่นตัวโตเลยคุณพี่ตัวโตหมด
หนูสูงกว่าลุงชัยอีก
เหรอ
ตอนนี้ได้วัดไหมว่าสูงเท่าไหร่ลูก
โอ้โห
แต่ว่าน้ำหนักต้องขึ้นแน่นอนว่าน้องตองอะตรงไหปลาร้าเต็มแล้วเนี่ย
ใช่
อืม
องลองอยู่เนาะเต็มแล้ว
ต้องลองแล้วตอง
เต็มแล้ว
แขนขาเริ่มเต็มไม้เต็มมือแล้วเริ่มเป็นสาวไปแล้วลูก
อืม
เวลากิน
<laughs>
เท่าพี่มนแล้วล่ะ
ข้าว เวลากินข้าวเสร็จมัน
เท่าพี่มนแล้ว
ไอ้นั่นหัวหน้าแก๊ง
น้ำหนัก 20 กว่า
อือหือหัวหน้าแก๊งบ่
เวลามันถ่ายเสร็จมัน
หัวหน้าแก๊ง
เท่าน้อง
น้ำหนัก
แก
พลอยแล้ว
29
สวัสดีค่ะ
เด็กหญิง
น้องมนนะคะ
น้องมนโอเคค่ะ
น้องมนนะคะขอร่วมทีมด้วยนะคะ
พาไปเก็บนางบ้งไป
<laughs> วิ่งอัดลาด
น้องมนกลัววิ่งอะไร
วิ่งอัดลาด
ก็มนกวนนางบุ้งเหรอ
ใช่กลัวบ้งโยนใส่
เออ
ตองยัง
เลยนะ
กูบ้งลงสูตรลองดูสิ
ดื่มนมอยู่ไหมลูก น้องตองเอ้ยดื่มนมเยอะๆนะ
ใคร
นมจืดอะเยอะๆ
จะพาป้ามนไปเก็บเห็ด
น้องพลอย
ผิวจะสวยด้วยน้อง
เผาะเนาะ
ตัวโตมาก
ตอง
หนูค่ะได้กี่ดอกแล้ว
ไปพาป้ามนไปเก็บเห็ดเผาะ
ถ้าฝนตกก็ได้ไปเก็บแน่
ดื่มนม
ได้
เนาะ
จืด
ไหมเนี่ย
โอ้โหเก็บเห็ด
อะผิวก็สวยด้วยตัวก็สวยด้วยช่วงเนี้ย
ไปไหมขึ้นไหม
ลูกนะ
น้องมุน
มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นี
ลองไห่ว้
ผู้ใหญ่
คุณ
สวยนะ
ใจดีนะคะ
พิราวันนะคะโอ้
จ้ะ
ให้ทุนการศึกษาอีกนะคะนี่
นานๆครั้ง
ทุนการศึกษาค่าขนมด้วย
อันนี้พิเศษของเขาแบบ
ไหว้สวยค่าดินสอ
ให้สวยที่สุด อ้าวมีคนนึงครับปานเดี๋ยวมา
ป้ามนให้ค่าปากกา
คนนึงเหรอ
ปาน เดี๋ยวอีกคนนึงมาเร็ว
ป้ามนให้ค่าสมุดนะลูก
เดี๋ยว
ป้ามนให้ค่า
นางเอกมาเร็ว
ฮะ
เอานางเอกมาจ้ะ
โอ้ยสุดพอดีคนสุดท้าย
ฟ้าแล้วมาผีจะกล้องนะ
โอ้ย
เอาไหมล่ะ
คุณน่ะต้องพิเศษต้องพิเศษ
เดี๋ยวนางเอกมา
เอากล้องมา
กับเพื่อน
คนสุดท้ายคนสุดท้ายหมด
มากๆเลยนะคะ ขอให้ได้คือล้านเท่าหมื่นเท่า ขอให้ไม่เจ็บไม่จน คิดสิ่งไหนขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะสี่ทิศสามทางเดินไปทางไหนขอให้ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ขอให้องค์ปู่ปาริจิตคุ้มครองนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อุ้ยชื่นใจ
น้องน้ำเพชรได้ไหมแต่น้องน้ำเพชรได้ไหมลูก ลองดูที่ลูกคนเก่ง
ลองลูกลองลูก
ขอให้ป้ามนมีความสุขมากๆ
ป้ารอมด้วยลูก
ขอให้ป้าลามีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองมาก ขอให้มีความสุข ขอให้ไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บค่ะ
สาธุสาธุสาธุเดี๋ยว
ขอให้ป้ามนกับ
แม่ว่ายังไงเนี่ย
ขอให้ป้ามนกับป้าโลนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ การงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลนะคะ
จ้าตบมือลูก
ขอให้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ
ลองชุดยาแม่คำใส่สิลูก
สี่ทิศแดง สี่ทิศสามทางยัง
ชุดยาแม่คำใส่สิลูก
อ่า
จับมาน้องอ่ะลูก
ทำเวลาเอาน้องด้วยเอาน้องไปด้วย
อ่ะ น้องปาล์มน้องปาล์มได้ไหมลูก
น้องปาอวยพรเร็วๆ
นี่คนนี้พิเศษนะใจนะพิเศษนะ
เดี๋ยว น้องปาล์มได้ไหมลูก
ขอให้ป้ามนป้าเราไม่เจ็บปวดเจ็บไข้ขอให้ตกไฟไม่ไหม้ตกน้ำไม่ไหล
โอ้ยแต่ละคนเนาะโอ้
ไม่ถนัดนะ
เนาะ
ย
แต่ละคน
ไม่ถนัดนะ
ไปดูละ
ตกไฟไม่ไหม้ตก
ถ้าตกไฟ
ไปไหน
น้ำไม่
ไม่ไหม้เล่นของ
อ้าวนางเอกเดินมา
เดี๋ยวนะครับ
แล้วนะ
ตก
นางเอก
เดินไปเดิน
ไฟไม่
ป๋าเดี๋ยวนางเอกมา
ฮะ มาแล้ว
นางเอกเจ้าเดินไป
ไป
ไปแล้ววิ่งแล้ว
อ้อมแล้ว
เดี๋ยวนางเอกมา เวลาขี่รถ
ขนม
นางเอกของ
โอ้
นางเอกของ
ยไม่สนจังเลยขอบคุณครับประมวลก่อนเดี๋ยวขอบคุณครับประมวลก่อน
ขนม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะ เย้ รู้ด้วยนะ
น้อง ร้องยังไม่นั่นเลยครับ
เอาไปให้แม่ลูก
อันนี้เป็นลูกของสาวปาน
นะคะสาวมนขอบคุณนะลูกนะ
นะครับ
แม่ได้นะลูกนะเอาไปให้แม่ปาน
ไปให้แม่ดิเอาไปให้แม่ดิ
เอาไปแม่ลูกเอาไปแม่ปานนะลูกนะ
ไปขึ้นรถไหมลูกขึ้นรถไหม
เอาไปให้แม่ ให้แม่ให้แม่แม่ซื้อนม
อ้าว
ก็เป็นคลิปที่น่ารักของเด็กๆนะคะ FC
นี่นะครับความอบอุ่นนะครับ
อันนี้ก็กำลังจะเป็นสาวกันนะรุ่นเดียวกันจะขึ้นป .6 รุ่นเดียวกันหมดเลยแต่อยู่คนละชั้นใช่ไหมลูก
ของเด็กๆน้องๆนะครับ คนนี้ก็คือลูก
ไม่
ของสาวปาน
ชั้นเดียวกัน
อยู่ชั้นเดียวกันอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อยู่คนละห้องใช่ไหมลูก
ไม่มีห้องเดียวกัน
โอเคครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อ๋อหนูสี่คนก็อยู่ในห้องเดียวกัน คิดถึงทุกคนแหละนะกำลังโตเป็นสาวกันเลยน่ารักนะลูก
ใช่
ก็ ดื่มนมเยอะๆออกกำลังกายเยอะนะลูกนะ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดก็ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะลูก สวัสดีค่ะกันที สวัสดีค่ะน้องพลอยน่ารักเขาถอนสายต้องถอน
นี่ค่ะ
ถอนเป็นเฮ้ยถอนเป็น นี่แต่ละคนถอนไม่น้อยหน้ากันโอเค
สามมนก็เอาพันหญ้านะคะตอนนี้แตกตาอยู่ผู้
ก็คือเอาไปขยายพันธุ์
ขยายไว้ก่อน10 ก้อนนี่ก็เยอะมาก
ได้แค่นี้ก็ได้10 กว่าแล้วเนี่ย
ใช่ ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ